เอานะครับทีมงานของเราประสานไปที่ทางด้านท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการเขื่อนรัชประภาทรงภูมิ พงกสิเทวินนะครับอยู่ในสายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสัญชัยคุณนรากรนะครับ
ครับผมครับสวัสดีครับท่านครับ ท่านผู้ช่วย ทรงภูมินะครับ ก็วันนี้เราก็จะมาพูดคุยในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำในเขื่อนนะครับตอนนี้อยากจะให้ท่านผู้ช่วยได้ แจ้งพี่น้องประชาชนสักนิดหนึ่งครับว่าตอนนี้ เขื่อนของเราเนี่ยน้ำขนาดไหนปริมาณน้ำอยู่ที่เท่าไหร่ยังไงครับ
ครับก็ สวัสดี ทางพี่น้องผู้รับ ฟังทุกท่านนะครับ ครับ ปัจจุบันสถานการณ์น้ำในเขื่อนรัชประภาก็ถือว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ปกตินะครับ
อืม
ตอนนี้เรามีปริมาณน้ำที่เก็บกักอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยยี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ
ค่ะ
ก็คิดเป็นปริมาณ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณความจุปกตินะครับ ซึ่งเราก็มีน้ำที่สามารถจะใช้การได้ในในปีนี้อยู่ที่ประมาณ สามพัน ล้านลูกบาศก์เมตรครับคิดเป็น เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณน้ำเต็มที่ครับผม
อืม
ครับผมก็คือ ในส่วนของการบริหารจัดการน้ำอันนี้ก็แน่นอนนะครับสามารถที่จะบริหารจัดการน้ำแล้วก็พื้นที่ เหลือพอที่จะรับน้ำได้ถ้าหากว่ามันมีสถานการณ์ที่มันผิดปกติคือฝนตกลงมาเยอะอันนี้เราก็ยังมีพื้นที่รับน้ำได้แน่นอนนะครับ
ครับยังยังรับน้ำได้อีกมากครับพันพันกว่าล้านลูกบาศก์เมตรนี้สามารถรับได้สบายครับ
อืมครับ ครับผมครับผมครับอ่าอ่าคราวนี้มาอีกเรื่องหนึ่งครับเมื่อกี้
อืม
ที่เราได้คุยกันเรื่องของพื้นที่รับน้ำแล้วก็เมื่อกี้ที่ท่านผู้ช่วยได้บอกว่าเรามีแผนการแล้วก็มีน้ำพอที่จะบริหารจัดการซึ่งก็ในช่วงระหว่างต้นปีมาเนี่ยทางรัฐบาลเองนะครับกรมอุตุนิยมวิทยาเองก็ได้คาดการณ์กันเอาไว้ว่าเราจะมีฝนน้อยลงหรือว่าแล้งนานนานไปจนถึงต้นปีหรือว่ากลางปีหกเจ็ดนะครับท่านอันนี้ในส่วนของการจะบริหารจัดการน้ำในช่วงแล้งนี้นะครับมีมาตรการอะไรบ้างครับ
ครับ จากปริมาณน้ำใช้การได้ที่ปัจจุบันที่เรามีอยู่ประมาณ สามพัน ล้าน ลูกบาศก์เมตรนะครับในในปีนี้ถึงปีหน้าในช่วงฤดูแล้งระหว่างตั้งแต่ พฤศจิกาปีนี้เป็นต้นไปจนถึงเดือนเมษาของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ จากปริมาณน้ำที่ใช้การได้ สามพัน ล้านลูกบาศก์เมตรนี้เราก็ได้มีการวางแผนไว้เป็นสองส่วนนะครับก็คือส่วนแรกที่จะเป็นการระบายเพื่อใช้ในฤดูแล้งนี้เราก็จะ อยู่ปริมาณน้ำประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ ส่วนอีกส่วนหนึ่งที่เหลือ หนึ่งพันสามร้อย ล้านลูกบาศก์เมตร ก็จะเป็นปริมาณที่สำรองไว้สำหรับต้นฤดูฝนในปีหน้าครับหากมีการ ฝนทิ้งช่วงหรือฝนมาช้ากว่ากำหนดก็จะมีปริมาณสำรองประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ล้านลูกบาศก์เมตร ตัวนี้ที่จะคอยเป็นเป็นปริมาณที่ support อยู่ครับ
เอ่อ อย่างปริมาณเนี่ยค่ะ เรายังเห็นได้ไม่ชัดเจนว่าจะรองรับไป ถ้าเกิดว่าบอกช่วงเวลาได้ไหมคะว่าปริมาณน้ำเท่านี้อะค่ะ จะสามารถรองรับได้ประมาณแบบหลักเดือนหรือว่าเท่าไรคะท่านคะ
ครับคือปริมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับนี่ก็คือปริมาณที่เราเตรียมไว้ใช้ตั้งแต่เดือนพฤศจิกาตั้งแต่เดือนพฤศจิกา
อืม ถึงเมษา
ตอนนี้เป็นต้นไปนะครับ
อืมอืม
จนถึงเดือนเมษายน
อืมครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ครับ
นะครับ
ครับเมษ
ก็มีการระบายอ่า อ่าช่วงช่วงนี้ฝนเยอะหน่อยแล้วก็อาจจะประมาณระบายปริมาณ อ่าเดือนละสองร้อยล้านประมาณนี้ครับพอช่วงเข้ากุมภามีนาเมษาก็จะเพิ่มการระบายเป็นสามร้อยกว่าล้าน
อืม ครับ
ครับก็ก็รวมตั้งแต่พฤศจิกา
ครับ
ถึงเมษาของปีหน้าก็จะเป็นปริมาณน้ำที่ เราจะระบายประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้าน
ครับ ครับ
ครับ
เอ่อ แล้วหลังจากนั้นก็คือก็จะมีอีกส่วนหนึ่งประมาณครึ่งหนึ่งก็คือสามจาก สามพัน นี่ก็จะเตรียมเอาไว้ในช่วงฝนถ้าหากว่ามีฝนทิ้งช่วง
อ่า ก็จะเหลืออีกพัน พันสามร้อยล้านนะครับเป็นสำรองไว้เพื่อเพื่อเป็นน้ำต้นทุนในฤดูหน้าก็คือ
อืม อืม
หนึ่งพันสามร้อย
อืม
ล้านนี้ถ้า ฝนไม่ตกหรือมีความต้องการใช้น้ำ เพิ่มก็ยังมีตัวนี้เป็นเป็นส่วนที่สำรองอยู่ครับก็สามารถระบายเพิ่มจากตัวนี้ได้นะครับ
ครับ ครับ อืม ครับผม ครับ อันนี้เราก็เตรียมเอาไว้ในปีหน้านะ นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ครับผม
นะครับ อ่า
ครับ
อ่า มาถึงนะครับ แน่นอนแหละ ช่วงนี้น้ำนองเต็มตลิ่งนะครับ ก็ ก็จะเข้าสู่ช่วงของเทศกาลแล้วครับ แน่นอนว่าในพื้นที่ของเขื่อนรัชประภา พี่น้องประชาชนก็อยากจะไปร่วมประเพณีลอยกระทง มีแผนจัดการในเรื่องนี้ยังไงครับ
ครับเรา ในพื้นที่ที่ช่วงเป็นช่วง จารีตประเพณีที่สำคัญนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ อยู่ในแผนการบริหารจัดการน้ำของของเราอยู่แล้วนะครับรวมทั้งของทางรัฐบาลซึ่ง ซึ่งจะ การประสานงานกับพื้นที่ต่างๆก็จะมีพื้นที่ที่เรา ได้รับการประสานว่าจะมีการจัด เทศกาลลอยกระทงใน บริเวณไหนมั่งนะครับ
ค่ะ
ทางเรามีข้อมูลเรื่องเรื่อง ระดับน้ำอยู่อยู่ ตลอดเวลาอยู่แล้วครับเราก็จะใกล้ๆวันที่จะถึงวันลอยกระทงก็จะมาดูข้อมูลว่าตอนนี้น้ำในลำน้ำต่างๆที่เป็นจุดลอยกระทง
อืม
อยู่ในระดับไหนนะครับ
ครับ อืมอืม
ถ้าปริมาณน้ำมีมาก
อืม
เราก็ ไม่ไม่ไม่ต้องระบายไปมาก
ครับ ครับ
นะครับแต่บริเวณไหนที่
อืม
น้ำน้อย
อืม
หรือ อาอาจจะลำบากในการที่จะจัดงานอันนี้ก็จะต้องมาคำนวณเรื่องระยะเวลาที่จะระบายน้ำออกไปและให้มันถึงจุดที่มีเทศกาลในเวลาที่เหมาะสมนะครับ
ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่ของเราก็จะจะเป็นพื้นที่ที่อยู่ประมาณอำเภอบ้านตาขุนอำเภอคีรีรัตน์เป็นหลักนะครับ
ครับ อืมอืม
ซึ่งซึ่งเราจะ คือถ้าถ้าเราปล่อยปล่อยเร็วไปนะครับ มันจะผ่านทางอำเภอบ้านตาขุนก่อน ก็อาจจะน้ำ พอถึงเวลาลอยกระทงน้ำอาจจะน้อยลงไม่เพียงพออาจจะ
อืม
ครับ
ไปเยอะที่อำเภอคีรีรัตน์อะไรอย่าง
อาครับใช่
ค่ะ
นี้ครับเราเราก็จะต้องมาเฉลี่ยให้ได้ว่า
ๆ อา อา
ให้ให้อยู่ในระยะเวลาระยะทางที่ที่เหมาะสมนะครับโดยโดยดูทางปริมาณแล้วก็
ครับผม ครับ
ระดับน้ำแล้วก็
ครับ
การเดินทางของน้ำครับผม
ครับผม ครับ อ่า ท่านผู้ช่วยครับ อ่า เรามาพูดคุยอีกเรื่องหนึ่ง เอ่อ เรื่องของ เอ่อ การตรวจสอบดูแลความมั่นคงของเขื่อนครับ อยากให้ได้แจ้งพี่น้องประชาชน
ครับ ในการดูแลความมั่นคงของเขื่อนนี้เรามีการดูแลเป็นรายวันรายสัปดาห์รายเดือนแล้วก็ ทุก สองปีนะครับเราจะมีคณะกรรมการ ดูแลความปลอดภัยของเขื่อนซึ่งเป็นคณะกรรมการที่ที่มาจาก เป็นผู้เชี่ยวชาญของของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย รวมทั้งผู้เชี่ยวชาญจากภายนอกนะครับที่จะมาช่วยตรวจสอบนะครับทุกสองปีนะครับว่าสภาพของเขื่อนเรายังอยู่ในค่ามาตรฐานอะไรต่างๆมีอะไรที่ผิดปกติไปหรือเปล่าครับ
อืมอืม
เรื่องเรื่องความมั่นคงของเขื่อนนี้ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของของการดูแลของเขื่อนของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตทั่วประเทศนะครับ
ครับ
เราใช้มีมาตรฐานในการดูแลเป็นเป็นมาตรฐานระดับโลกนะครับผม
ครับผมครับ
ก็ขอให้ทางพี่น้องประชาชนได้มั่นใจในเรื่องความมั่นคงของเขื่อนเราได้เต็มที่ครับ
อืม ครับผม มาอีกเรื่องหนึ่งครับ เดี๋ยวไปเรื่องท่องเที่ยวกันแล้ว ตอนนี้ทราบมาว่าเขื่อนรัชประภาของเราก็ได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขัน เอ่อ กอล์ฟครับ อ่า ใน เอ่อ เกมเมืองร้อยเกาะเกมครับ ท่านผู้ช่วย
ครับผมช่วงนี้นะครับก็มีพิธีเปิดไปไป เมื่อวัน ที่สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับก็เป็นการแข่งขันกอล์ฟอาวุโสและกอล์ฟเยาวชนนะครับ
ครับ อืม
โดยมีนักกอล์ฟที่ เข้ามาร่วมการแข่งขันเป็นจำนวนมากนะครับ ปีนี้ทาง
อืม
สนามกอล์ฟเขื่อนรัชประภาก็ได้รับเกียรติเป็นสนามที่ใช้ในการคัดเลือก ในพื้นที่ภาคใต้นะครับตัวแทนพื้นที่ภาคใต้ที่จะไปร่วมแข่งขันกีฬาแห่งชาตินะครับ
อืม
ครับ
อืม อืม นะครับ ก็ แน่นอนว่าบรรยากาศที่สนามกอล์ฟของเขื่อนนี่ก็ เอ่อ มีชื่อเสียงอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะเป็นสนามในการใช้การแข่งขันได้ด้วยเหมือนกันนะครับ อ่าท่านผู้ช่วยครับผม
ครับผม ครับ
ครับ อ่า มาถามถึงในเรื่องของ เอ่อ ภาพรวมนะครับ ในทางด้านเรื่องของการท่องเที่ยวการจองห้องพักเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ของเราก็ถ้าถ้าไม่มี กิจกรรมที่สำคัญของทางเขื่อนนะครับบ้านพักเรา ก็ ถ้าว่างก็ สามารถที่จะให้ประชาชนทั่วไปมาใช้บริการได้นะครับก็จะสามารถ ติดต่อ ทางเขื่อนหรือทางเว็บไซต์ ต่างๆของเขื่อนนะครับก็เข้าไป search ใน Google ได้นะครับก็สามารถที่จะติดต่อขอจองใช้บริการบ้านพักรับรองของเราได้ครับ
อืม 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 อืม
ครับผม
ตอนตอนนี้ก็เปิดท่องเที่ยวแล้วนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ต่างชาติก็ไปเที่ยวเขื่อนกันเยอะนะครับท่านผู้ช่วย
ใช่ครับผมครับ
อืมครับผมครับอ่าสุดท้ายครับท่านผู้ช่วยครับเอ่อถ้าพี่น้องประชาชนอยากจะติดต่อขอรับข้อมูลหรือแม้แต่กลุ่มนะครับที่รวมกันเป็นชุมชนเนี่ยอยากจะขอเสนอโครงการขอได้รับการช่วยเหลือจากทางด้านเขื่อนติดต่อมีช่องทางไหมครับ
ครับก็ ความจริงถ้าถ้าเป็นข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องน้ำนะครับทางประชาชนทั่วไปที่สนใจจะดูข้อมูลเกี่ยวกับน้ำว่าตอนนี้เรามีน้ำเท่าไหร่
ครับ
การระบายยังไงนะครับสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ water dot egat dot
อืม
co dot th นะครับ
อืม
เป็น water water dot egat นะครับ
อืม
e g a t นะครับ
ครับ
co dot th นะครับจะจะเห็นข้อมูลของ
ครับ
ของเขื่อนของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตทั้งประเทศนะครับ
ครับ
อยากจะดูว่าเขื่อนไหนก็สามารถดูได้นะครับ
อืม
รวมทั้งจะมีระบบโทรมาตรจะบอกว่าตอนนี้ที่ลำน้ำย่อยต่างๆมีปริมาณน้ำอยู่ที่ระดับไหนมั่งนะครับก็สามารถที่จะรู้ข้อมูลต่างๆได้นะครับ
อืม อืม
ครับ ครับผม
ครับผมครับก็สามารถเข้าไปติดติดตามได้ซึ่งในช่วงนี้ปัจจุบันนี้ก็ทันสมัยแล้วนะครับบนโซเชียลมีเดีย
ครับผม
มีช่องทางให้ติดต่อประสานงานกันได้แล้วนะครับ
ครับ ครับใน
ครับผม
แม้แม้กระทั่งจะมีระบบ ซี ซี ที วี นะครับที่ท่าน ไม่มั่นใจ
อ๋อ
ว่า ข้อมูลในเว็บไซต์นี่
อืม
มันเป็นของจริงหรือเปล่าหรืออะไร
อาๆครับ
เปล่านะครับ
ครับ
มีมีระบบ ซี ซี ที วี ที่สามารถเห็นภาพเรียลไทม์ได้นะครับ ก็จะเห็นว่าน้ำในในอ่างตอนนี้อยู่ปริมาณระดับไหน
อ๋อ อาๆอ๋อ
ท้ายอ่างเป็นยังไงนะครับก็สามารถ
ครับ ครับ
เป็นเป็นการเปิดให้ประชาชนสามารถที่จะดูได้ด้วยครับ
อ๋อ อ๋อก็พี่น้องประชาชนมาดูกับตาได้ด้วยเหมือนกันนะครับดูออนไลน์เลย
ครับผม
นะครับไม่ต้องมาดูถึงสถานที่เออครับผมครับผมครับ
ดูออนไลน์ก็ได้ครับครับ เพื่อให้มั่นใจว่าเออตอนนี้มัน
ครับ ครับ
น้ำมันคืออันนี้ก็เป็นการป้องกันข่าวลือหรืออะไรต่างๆนะครับก็จะ
อืม
สามารถดูได้ ในสภาพที่เรียลไทม์เลยครับ
ครับผมครับสุดท้ายท่านผู้ช่วยมีอะไรฝากถึงพี่น้องประชาชนทั้งในส่วนของงานบริหารจัดการน้ำและก็ในเรื่องของภาพรวมการท่องเที่ยวของเขื่อนครับ
ครับผม ครับในในเรื่องน้ำก็ปีนี้อ่า ก็อยากให้พี่น้องประชาชนได้มั่นใจว่าเรายังมีน้ำที่พอเพียงไปนะครับที่จะรองรับในฤดูแล้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับส่วนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ก็ก็ต้องมาดูกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งซึ่งเราคาดว่ามันจะปีปีน้ำน้อยนะครับก็เราก็จะพยายามบริหารจัดการซึ่งจะมีคณะกรรมการที่จะคอยติดตามตามแต่ละช่วงนะครับว่าตอนนี้สถานการณ์ของน้ำจะเป็นยังไงนะครับเพื่อที่จะ วางแผนการบริหารจัดการให้พี่น้องประชาชนได้รับประโยชน์ให้มากที่สุดนะครับ ในส่วนของเขื่อนรัชประภานะครับก็เป็นพื้นที่ที่เปิดให้พี่น้องประชาชนเข้ามาท่องเที่ยวมาพักผ่อน ได้อย่างเต็มที่นะครับก็ขอเชิญชวนนะครับพี่น้องประชาชนทั้งชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีชาวใกล้เคียงหรือพื้นที่ พี่น้องที่อยู่พื้นที่อื่นๆ ถ้ามีความสนใจนะครับอยากจะมา เที่ยวชมทัศนียภาพมาเล่นกอล์ฟมาพักบ้านพักของเรานะครับทางเขื่อนรัชประภาก็ยินดีที่จะให้บริการนะครับก็ติดต่อลองลอง search หาข้อมูลในใน Google ก็ได้ครับ
ครับ
จะมีมีเบอร์ติดต่อให้ท่านสามารถที่จะติดต่อประสานงานสอบถามข้อมูลจากทางเราได้นะครับ
ครับ ครับผมครับผม
ครับผม ก็ขอเชิญชวนครับผม
ครับ ครับ
ค่ะค่ะ
ต้องขอบคุณท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการเขื่อนราชประภาครับ ท่านผู้ช่วยทรงภูมิพงศ์กสิเทวิน ขอบคุณท่านมากนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับผม อ่า